ทศบทและไม่มีทศบท
พอส่งลงระบบปุ๊บจิบกาแฟรอสวยๆคุณครูบางท่าน
โดยเป็นการร่วมกันระดมความคิดคือการเรียนรู้ค่ะ
เก่งในเรื่องของถ่ายคลิปหรือมีนักเรียนในโรงเรียนช่วยถ่ายคลิปให้เลี้ยงอาหารเด็ก
ให้เป็นการระดมสมองคือการระดมความคิด ช่วยกันคิดวิเคราะห์ และวางแผนเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน
แค่นั้นเอง เลี้ยงอาหารลูกๆที่มาถ่ายคลิปให้แค่นั้นเอง
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แผนผัง
คุณครูเก๋ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในส่วนของผู้เชี่ยวชาญ
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แผนผังความคิด
ทั้งห้าท่านเธอมาให้พี่พี่โกรธนะเธอไม่ต้องมาคบกับพี่เลยนะ
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้
ไม่จ่ายคิดในใจดีสิคะหนูอุตส่าห์เตรียมมาพี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องเสีย
และวางแผนเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน
ไม่ต้องเสีย ไม่เสียเลยแม้แต่บาทเดียวจริงๆด้วยตามมารยาทเราก็ควรที่จะให้ท่านในฐานะที่ท่านช่วยดูงานให้ถูกไหมคะแต่
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แผนผัง ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แผนผังความคิด
ท่านไม่เอาเลยค่ะ ดิฉันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของท่านผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ นำเสนอหน้าชั้นเรียน
ต้องกราบขอบพระคุณที่ท่านดูให้อย่างดีและท่านก็ให้ความเมตตามากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นการหาผู้เชี่ยวชาญ
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียน การแลกเปลี่ยนความคิด
ฝากนิดนึงนะครับอยากให้
ช่วยกันคิดวิเคราะห์และวางแผนเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน
คนที่ช่วยอ่านเราจริงๆไม่ใช่ไปขอแค่ชื่อท่านมาเฉยๆนะครับไม่เกิดประโยชน์ครับถ้าท่านอ่านให้ท่านเมตตาให้
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียนโดยใช้แผนผัง ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียน
เราจะได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับเนี่ยต่อค่ะ ทางกคสก็ยังยืนยันว่าเรายังใช้ระบบนี้เนื่องจากค่าใช้จ่าย
ซึ่งจัดกิจกรรมการเรียน
ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วกคสก็ปรับเกณฑ์ให้มันง่ายกับเราสะดวกกับเรามากแต่ก่อนจะเป็นเชี่ยวชาญหรือเป็นผลงานจะเรียกวิทยาฐานะกรรมการต้องผ่านกี่คนนะต้องให้ผ่านกี่คนครับ
เพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน ซึ่งจัด จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดย
สาม ใช่ไหมครับทุกวันนี้เหลือสองในสามเห็นไหมครับเกณฑ์ต่างๆทางอาชีวะ
คิดวิเคราะห์ และวางแผนเพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน
แต่ก่อนต้องส่งเหมือนเราทุกวันนี้อาชีวะทำนวัตกรรม
การเรียนรู้โดยใช้แผนผังความคิด
เขาประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่เหมาะกับเราไหมครับอันนี้ทาง
ขั้นตอนที่สี่ ขั้นประยุกต์ เรียนและฝึกปฏิบัติ
อาชีวะนะครับที่ที่เกณฑ์กคส
เมื่อผู้เรียนได้ร่วมกันระดมความคิด
ทำขึ้นมาใหม่
ในการสร้างคำเฉลียง
เราจะเขาจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อะไรทำนวัตกรรมอะไรเขาสามารถยื่นส่งได้ดูสิ
และช่วยกันเสนอความรู้หน้าชั้นเรียน และชมเชยในเด็กที่สร้างคำความคิด
กค สทำเพื่อเรานะคะ
และอธิบายเพิ่มเติมสำหรับ
ทำเพื่อเรานะคะเรานี่แหละจะทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
ที่ ความถูกต้อง ขั้นที่ห้าขั้นประยุกต์ใช้ความ
นะคะเขาทำเพื่อเราขนาดนี้เราจะทำเพื่อตัวเองไหม
ขยายความ เมื่อผู้เรียนได้ร่วมกันระดมความคิดในการสร้างคำเฉลียง
นะคะพัฒนาลูกนักเรียนของเราไม่ต้องไปไหนค่ะอยู่ในห้องพัฒนาลูกของเราเนี่ยค่ะแล้วเก็บสะสมเป็นผลงานภายในสี่ปีถึงสามปีเนี่ยน้อยสุดส่งเลยค่ะส่งลงระบบเลยค่ะ
และทำความถูกต้อง ได้ฝึก คำเฉลียงตามแบบฝึกหัด พร้อมกับนำคำเฉลียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการ
เนี่ยค่ะเราทำเพื่อตัวเองเพราะว่าเขาทำเพื่อเราขนาดนี้แล้วค่ะเห็นไหมคะเขาปรับเกณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะเอื้อให้กับคุณครู
ขั้นตอนที่หกขั้นการวิเคราะห์ ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการ ขั้นตอนที่หกขั้นการ
นะคะในการเลื่อนการส่งผลงานอย่างในวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเรามีผลงานดีเด่นอะไรของเราเนี่ย
ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ ขยายความ และทำความ
อุ้ยอันนี้เป็น the best of the best ของฉันในชีวิตเลยนะฉันส่งเด็กของฉันไประดับโลกนะใส่เข้าไปเลยค่ะ
และวิเคราะห์ และอธิบาย สำหรับ
ใส่เข้าไปในช่องแล้วเปิดช่องขึ้นมาหนึ่งช่อง
และ
นะคะแต่คนไม่ใส่ผิดไหมคะไม่ใส่ได้ไหมคะ
โดย
ฉันไม่ได้มีผลงานอะไรขนาดนั้นฉันไม่ใส่ได้ไหมคะ
ในการสอนแบบเรียนแบบเฉพาะและการใช้เป็น
ได้ ไม่ใส่ก็ได้ นะคะเขาเอื้อให้ทั้งใส่และไม่ใส่
และสื่อที่ในการเรียน
นะคะ
โดยการใช้การเรียนเชิงรุก
เพราะฉะนั้นเราก็ ทำตามเกณฑ์ไม่มีอะไร
ผ่านกระบวนการเรียน
นอกเหนือเกณฑ์ค่ะทำตามเกณฑ์ครูเก๋ก็ทำตามเกณฑ์
ขั้นตอน ตามหลักของ กิจกรรมการเรียน
พวกสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะคือเขาปรับ
เริ่มของกิจกรรม
นะครับเพื่อให้ สอดคล้องและเหมาะสมและก็เอื้อกับครูที่ส่งผลงานนะครับเอื้อกับครูที่ส่งผลงาน
ขั้นตอน
ส่วนขั้นตอนการส่งผลงานเดี๋ยวคุณเก๋จะ
การจัด กิจกรรมการเรียนรู้แบบ
พูดในช่วงบ่ายแล้วก็ในเรื่องช่วงพูดในช่วงท้ายแล้วก็ในเรื่องของผลงานที่เป็นผลงานที่คุณเก๋ส่งเดี๋ยวจะเอามาเปิดให้หมดเลยค่ะ
ขั้นตอน กิจกรรมการ
จะเปิดผลงานนะไม่ได้เปิดใช่ฉันนะครับ ดูกันก่อนนะคะเนี่ย
การ
เป็นเพื่อนกันก่อนดิฉันก็อยากไปเหมือนกันนะตอนนี้อยากไปหอโหวตมากเลยค่ะเคยมาครั้งที่แล้วแต่ว่าครั้งนี้เอาพี่สาวแล้วก็ลูกสาวมาด้วยก็เลยอยากพาไปหอโหวตเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันก่อนหลังจากเริ่มแล้วดิฉันจะไปหอโหวตไปเยี่ยมชมที่เราเห็นไม่รู้ว่าไกลจากที่มากน้อยแค่ไหนนะครับได้ข่าวว่าสูงแล้วก็ที่แล้วก็
ขั้นตอน การ การ กิจกรรม การ ขั้นตอน การเรียนรู้ และ การ การ พัฒนาทักษะ